สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รูบิกโมยูเหมยหลง WRM V10 รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ก็คือรูบิกโมยูเหมยหลง WRM V10 นะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีตัวรูบิกนะครับ ก็คือเท่มากเลยนะครับตัวนี้ ผมสั่งเป็น UV มานะครับ แต่เป็นรุ่น standard มี UV นะครับ เรามาดูที่ตัว accessory box ก่อนนะครับ ก็จะมีถุงผ้ามีหน้าคนด้วย แล้วก็มีไขควงมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ไขควงมาด้วยนะครับ แล้วก็มียูชิงดูด้วยนะครับ นี่นะครับยูชิงดู เอามาดูที่ตัวลูกกันเลยนะครับ แกะอย่างนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้จึ๊กแล้วฝาจะหลุดออกเองนะครับ แล้วก็กดบีบนะบีบทั้งสองด้านนะครับ ลูกนี้ก็เป็น UV นะครับ นี่นะครับ เป็นโมยูเหมยหลง WRMV10 นะครับ เรามา first turn กันดูนะครับ หนึ่งสองสามดีนะครับลูกนี้ ดีเลย ดีเลยนะครับลูกนี้ เรามาแก้กันสักรอบหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวผมให้เห็น มา ดูลูกกันนะครับ เริ่มเริ่มจบไปที่เวลา 40 วินะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย